สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้ของเรานะคะเราก็จะเรียนในเรื่องของแรงและขนาดของแรงนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเราแล้วแรงมันมีผลอย่างไรกับสิ่งพวกนี้บ้างเดี๋ยวเราจะมาสรุปจากการชมวิดีโอกันนะคะโอเค เดี๋ยวครูแจกเอกสารให้ก่อน ลืม นะคะส่งให้เพื่อนด้วย นะคะนักเรียน แจกให้เพื่อนด้วยอ่ะโอเค เดี๋ยวนักเรียนจะดูไม่ทันเอาเอกสารไปก่อนนะคะโอเคนักเรียนจากวิดีโอที่นักเรียนได้ดูเมื่อสักครู่นี้นักเรียนคะ แรงมีผลกับสิ่งต่างๆเยอะไหม เยอะไหนลองบอกครูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างจากวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ นะคะ บอกมาเลยมีไหมมีความเห็นไหม แรงทำให้เกิดการเคลื่อนที่โอเคคนอื่นล่ะคะว่าไงบ้าง เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะรูปร่างของวัตถุต่างๆที่อยู่ในคลิปวิดีโอของเราใช่ไหมคะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างด้วย นะคะอะไรอีก เปลี่ยนทิศทางอย่างรถบางคันนี่เป็นไงคะ ปลิวไปได้ด้วยแรงลมถูกไหมโอเคแล้วมีอะไรอีกที่เราสังเกตเห็นมีอีกไหมคะ เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนทิศทางนั่นแหละคือผลของแรงใช่ไม่ใช่ อ่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นจากวิดีโอที่เมื่อครู่เราได้ดูไปเราก็สามารถสรุปได้ว่าแรงทำให้เกิดสิ่งต่างๆได้มากมายเลยโอเคไหมโอเคนะคะอ่าดูต่อไปนะคะความหมายของแรงในเอกสารครูทำให้นักเรียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะความหมายของแรงก็คือสิ่งที่นักเรียนตอบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาบอกว่าแรงเป็นสิ่งที่ทำให้วัตถุหยุดนิ่งได้ นะคะมันมาด้วยความเร็วเราทำให้มันหยุดได้นะคะถ้ามันมีความเร็วไม่มากพอเราสามารถเบรกให้มันหยุดได้หรือถ้ามันหยุดอยู่นิ่งแบบนี้เราสามารถทำให้มันเคลื่อนที่ได้ไหม ได้โอเคอาจจะเป็นไงคะปาไปขว้างไปได้หมดใช่ไหมคะหรือเขี่ยไปก็แล้วแต่เราโอเคไหมนะทำให้เปลี่ยนทิศทางได้ไหม ได้นะคะถ้ามันมาทางนี้มีแรงหนึ่งมาเสริมมันก็สามารถเปลี่ยนทิศทางได้เหมือนกับวิดีโอที่เมื่อสักครู่นักเรียนได้ชมไปถูกไหมโอเคแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างได้อาจจะบิดเบี้ยวเพื่อถูกชนด้วยแรงขนาดมากๆใช่ไหมคะเหมือนเหตุการณ์อุบัติเหตุต่างๆที่เกิดตามท้องถนนรถบุบไหมบี้ไหมเปลี่ยนสภาพไหมเปลี่ยนรูปร่างไหม เปลี่ยนใช่ไหมคะโอเคนะคะ และแรงตัวนี้นะคะคนแรกที่ศึกษาคือใครคะ นั่นแหละจึงเป็นเหตุผลในการเกิดหน่วยของนิวตันขึ้นมานั่นก็คือหน่วยของแรงนะคะแรงทุกแรงจะมีหน่วยเป็นนิวตันทั้งหมดเพื่อให้เกียรติแก่เซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองโอเคไหม โอเคนะคะต่อไปนะเดี๋ยวตอนนี้ครูจะให้นักเรียนฝึกเขียนบ้าง จากใบงานที่ครูจะแจกให้ตรงนี้ไปนะคะเราจะมีสถานการณ์ให้นักเรียนลองวาดภาพในตารางในตารางตรงนี้ให้เขียนภาพ สิ่งที่ครูเล่าอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนลองวาดรูปดูนะคะลองวาดดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝากส่งข้างหลัง สถานการณ์ว่าไงคะ
ออกแรงลากรถไปทางขวา สิบสอง นิวตัน แต่มีแรงต้านในทิศตรงข้ามจากพื้นกับล้อรถหรือแรงเสียดทาน ห้า นิวตัน
เออวาดยังไงเอ่ย มีรถไหม อ้าวรถแบบครูก็ได้เห็นไหม ใส่ทิศทางให้ถูกต้องนะคะไปทางขวาขวาของเรา ใส่แรงยังไงทิศไหนนะคะจากกึ่งกลางรถหรือเปล่า นะคะ แล้วก็มีแรงที่พื้นกระทำใช่ไหมมาต้านรถของเราไว้ใช่หรือเปล่าคะ อ่า ที่พื้นของเรากี่นิวตันด้วยนักเรียนแรงเสียดทาน อ่าลองเขียนดูซิยังไง จากความรู้ที่เราพอจะมีอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู เสร็จไหม เสร็จไหม อ่ะ อ่ะเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูสรุปตอนท้ายว่าเราวาดภาพกันอย่างไรจากความรู้ต่อไปครูจะสอนวิธีการถ้าสมมุติว่ามันมีแรงหลายแรงมันจะทำอย่างไรมันจะบวกลบแรงกันได้ไหมนะคะเขาเรียกว่าการรวมแรงอ่ะก่อนอื่นเรามารู้จักแรงกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกน้อยนิดนึงนะ นะแรงเป็นปริมาณ เวกเตอร์บนกระดานบอกไว้เห็นไหมคะเอกสารนักเรียนมีทันไหมคะโอเคแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ปริมาณเวกเตอร์นะคะโอเคปริมาณในทางฟิสิกส์เราจะมีด้วยกันกี่ชนิด สองชนิดหนึ่งปริมาณสเกลาร์เป็นปริมาณที่บอกขนาดเพียงอย่างเดียวก็รู้เรื่องก็เข้าใจทันไหม ทันนะคะเช่นมวล มวลในที่นี้หมายถึงนักเรียนมีน้ำหนักนะคะบ้านเราเรียกน้ำหนักแต่ในความเป็นจริงในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่ามวลนะคะชั่งออกมาเป็นกิโลกรัมทันไหมเจนเจนจีลาหนักกี่กิโลคะ นั่นคือมวลใช่ไหมโอเคเจนจีลามีมวลสามสิบ เก้ากิโลกรัม นักเรียนมีมวลไหมมีต่างคนต่างก็มีมวลของตัวเองกี่กิโลกรัมว่าไปใช่ไม่ใช่ โอเคนักเรียนรู้จักมวลนะต้องบอกทิศทางของมวลไหม ไม่ต้องบอกแค่นี้รู้เรื่องแล้วเข้าใจแล้วจริงไหมเจนจีลา โอเคเวลาตัวอย่างของเวลาเวลาคะเวลาขณะนี้ เที่ยง ควรจะไปกินข้าวแล้วใช่ไหมอ่านะคะโอเคไม่เป็นไรนะเวลาขณะนี้บ่ายโมงอ่าบ่ายโมงแล้วนักเรียนคะบ่ายโมงต้องบอกทิศทางไหม ไม่ต้องบอกแค่บ่ายโมงจบไหม จบเคลียร์นะคะโอเคไหมโอเคต่อไปข้อที่สองปริมาณที่สองคือปริมาณ เวกเตอร์ปริมาณเวกเตอร์เป็นปริมาณที่บอก ขนาดและทิศทางโดยขนาดจะบอกเป็น ตัวเลขแบบเมื่อกี้ที่เพื่อนออกมาเขียนกี่นิวตันก็ว่าไปทันไหมทันและนอกจากนั้นจะต้องบอกว่ามันไปซ้ายมันไปขวามันขึ้นข้างบนไปทางเหนือไปทางใต้จริงไม่จริง ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่ามันไปทางไหนมันเดินทางไปซ้ายหรือไปขวาหรือไปอย่างไรหรือมันอยู่ที่เดิมทันไหมคะ ทันตัวอย่างของปริมาณเวกเตอร์เช่นอะไรบ้างแรงความเร็วความเร่งซึ่งเมื่อกี้นักเรียนได้ลองเขียนดูแล้วโอเคไหมโอเคนะคะต่อไป นะการบอกแรงนะคะการบอกแรงซึ่งเป็นปริมาณเวกเตอร์นะ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยมองเห็นไหม นะคะ สีขาวนะคะสีขาวเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยมีทิศไปทางขวาสีชมพูเวกเตอร์หนึ่งหน่วยมีทิศไปทาง ซ้ายไปทางซ้ายครูขออนุญาต แก้ด้วยนะแก้ในเอกสารนักเรียนด้วยนะไปทางซ้ายนะคะสีฟ้าเวกเตอร์ หนึ่งหน่วยมีทิศไปทาง ใต้โอเคไหมแบบนี้หนึ่งหน่วยก็คือระยะแค่เพียง สั้นๆหนึ่งหน่วยที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะคะอ่ะลองดูข้างล่างข้างล่างคืออะไรออกแรงห้านิวตันมีทิศไปทางทิศตะวัน ออกมีทิศไปทางทิศตะวันออกโอเคห้านิวตันแต่ละช่องของหนึ่งนิวตันเรากำหนดว่าหนึ่งเซนทันไหมเพราะฉะนั้นห้านิวตันไปทางทิศตะวันออกจึงเขียนกี่ช่องคะ ห้าช่องไปทางทิศตะวันออกเข้าใจยัง ก็แบ่งไปห้าช่องต้องเท่าเท่ากันด้วยในแต่ละช่องนะคะเพราะแต่ละช่องนั้นแทนหนึ่งนิวตันทันไหมคะใส่ทิศทางด้วยหูลูกศรให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนกำกับไว้ด้วยว่า F เท่ากับห้านิวตันแบบนี้ทันไหมคะ อ่าโอเคตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งด้านข้างนะคะออกแรงสามนิวตันมีทิศไปทาง เหนือโอเคสามช่องไหม Direction ทิศทางไปทางเหนือไหมเหนือ เพราะฉะนั้น F เท่ากับสามนิวตัน เคลียร์ไหม โอเค understand โอเค ต่อไปสัญลักษณ์เวกเตอร์นะคะ สัญลักษณ์เวกเตอร์จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ แล้วก็มีหมวกใส่อยู่ข้างบน เห็นไหมคะ เห็นหมวกเขาไหม จะเป็นเลขหนึ่งนอนอยู่ เห็นปะคะ เลขหนึ่งนอนอยู่ อ่า เราจะเรียกเวกเตอร์ตัวแรกว่าเวกเตอร์ ทันไหม โอเค ตัวต่อไปอ่านว่า ตัวต่อไปอ่านว่า อ่านเป็นยังคะ เรียกเป็นยังคะ เรียกเป็นแล้ว เขียนเป็นยังคะ เป็นแล้วด้วย ใส่ทิศทางได้ด้วยใช่ไหมคะ อ่าลองดูนะ อันนี้ขอย้ำเวกเตอร์หนึ่งหน่วยเรากำหนดไว้นะคะ ว่ามีขนาดความยาวแค่เพียงหนึ่งหน่วยเท่านั้นหนึ่งหน่วยของเราเรายาวเท่าไหร่ว่าไป ทิศไปทางไหนว่าไป อย่างเช่น F เห็นไหมคะหนึ่งหน่วยของเขาเท่านี้ เวกเตอร์ เอ หนึ่ง หนึ่งหน่วยของเขาเท่านี้ เวกเตอร์ C หนึ่งหน่วยของเขาเท่านี้ เวกเตอร์ B หนึ่งหน่วยของเขาเท่านี้ไปทางทิศนี้ โอเค เคลียร์ ต่อไปการเขียนแผนภาพเวกเตอร์ สีแดง เวกเตอร์อะไรคะ เอฟ หนึ่ง มีขนาด ห้า หน่วย บอกไว้เรียบร้อยเลย มีทิศไปทางขวา หรือใครอยากจะบอกว่ามีทิศไปทางทิศตะวันออกผิดไหม ไม่ผิด เช่นเดียวกันถูกเหมือนกัน โอเคไหม สีฟ้าเวกเตอร์อะไร อ่า มีชื่อระบุไว้เรียบร้อย เวกเตอร์ เอฟ สอง ขนาด มีทิศ หรือทิศ โอเค understand โอเค ต่อไปเวกเตอร์ C คือเวกเตอร์ขนาด อ้าว ตอนนี้มีมุมมาเกี่ยวข้องเราจะบอกอย่างไร เห็นไหมคะ จากเส้นปะ เห็นไหมคะ จากเส้นปะแล้วยังไง มีการยกขึ้นไป สามสิบ องศา เส้นปะในที่นี้มีความหมายว่าแนวระดับ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ C มีขนาด สาม หน่วย มีทิศเฉียงขึ้นทางขวาทำมุม สามสิบ องศากับแนวระดับทันไหม บอกเป็นยัง เยี่ยมมาก โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงกันข้าม นักเรียนคะ บนกระดานเรามีเวกเตอร์อยู่กี่ตัว อ่า เวกเตอร์อะไรบ้าง เวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง มีขนาด มีขนาด ห้า หน่วย มีทิศ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากันก็ควรจะมีขนาด ห้า หน่วยด้วยเช่นเดียวกันจริงไม่จริง โอเค แล้วทิศทางของมันล่ะ กลับกันใช่ไหมอ่า นะคะ นักเรียนคิดไว้ยัง วาดภาพของตัวเองเสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว แล้วตรงกับที่นักเรียนคิดไหม เดี๋ยวเราลองมาดู โอเค ตรงกับที่คิดไว้ไหมคะ ตรงไหมคะ แต่เขามีเครื่องหมายลบมาด้วย เครื่องหมายลบหมายถึง ทิศทางตรงกันข้ามนั่นเอง เป็นการบอกให้รู้ว่ามันกลับทิศนะ มันกลับทิศนะ มันเป็นเวกเตอร์ที่ตรงข้ามกับเวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง นะ ทันไหม เอฟ หนึ่ง ไปทางตะวันออก แต่ลบ เอฟ หนึ่ง ไปทางตะวันตก กลับไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทันไหมคะ ทันไหมคะ โอเค ต่อไปเวกเตอร์ C เวกเตอร์ C เวกเตอร์ C และเวกเตอร์ลบ C ล่ะ เป็นยังไง ขนาดเท่ากันไหม นึกเสร็จยัง จินตนาการเสร็จแล้ว เรามาดูกันว่าสิ่งที่นักเรียนคิดมันเป็นยังไง ใช่ไหม เหมือนที่คิดไหมคะ ใช่ โอเค ต่อไปเวกเตอร์ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เป็นแบบนี้ แล้วลบ เอ หนึ่ง ล่ะ จะเป็นยังไง อ่ะ มาดู คิดเสร็จยัง เสร็จแล้ว สามสิบ องศาด้วยนะ คิดเสร็จแล้ว โอเค เหมือนที่คิดไหม เหมือนบางคน เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า เหมือนที่เราคิดไหม มันก็ต้องกลับไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ง่ายที่สุด ลบหัวลูกศรฝั่งนี้ไปใส่ฝั่งตรงข้าม จบไหม เออ นะคะ คิดให้ง่าย นักเรียนคิดให้ง่าย อย่าไปคิดยากนะคะ ชีวิตนี้ก็ยากพออยู่แล้ว โอเค ต่อไป การบวกเวกเตอร์ การบวกลบเวกเตอร์ ทันไหม การบวกลบเวกเตอร์ เราจะมีวิธีการบวกลบเวกเตอร์ด้วยกัน สอง วิธี ครูขอเสนอวิธีแรกก่อนนะคะ วิธีแรกเขาเรียกว่าแบบหางต่อหัว หางต่อหัวนะ ขั้นที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนเวกเตอร์แรกให้ถูกต้องทั้งขนาดและทิศทาง อันนี้คือ step ของมัน โอเค step ที่หนึ่งนะ ให้นักเรียนเขียนเวกเตอร์แรกให้ถูกถูกต้องทั้งขนาดและทิศทางในเอกสารมีไหม มีครูเขียนไว้ให้หมดแล้วนะคะ ขั้นที่สองนำหางเวกเตอร์ที่สองมาต่อหัวเวกเตอร์ตัวแรก หากมีเวกเตอร์ที่สามให้นำไปต่อหัวเวกเตอร์ที่สอง ฟังดูงงนะ ฟังดูงงนะ หากยังมีเวกเตอร์อื่นอีก ให้นำมาต่อที่หัวของเวกเตอร์ถัดไปเรื่อยๆ จนครบทุกเวกเตอร์ โอเคไหม โอเคไหม ลองดูนะ เดี๋ยวดูต่อไป step ที่สาม step ที่สามทำอะไร ลากเวกเตอร์รับ ลากเวกเตอร์รับ โดยลากเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นคือหางเวกเตอร์ตัวแรก ไปยังจุดสุดท้ายคือหัวลูกศรของเวกเตอร์ตัวสุดท้าย หัวลูกศรชนกันนั่นเอง ทันไหม ทันไหม โดยหัวลูกศรของเวกเตอร์รับจะมีทิศทางไปทางจุดสุดท้ายเสมอ ทันไหมฮะ เหมือนจะรู้เรื่องยังไงอะสามขั้นตอนคุณครูหนูชักงงอ่ะไม่เป็นไรครูมีตัวอย่าง อ่ามาแล้ว เรามีเวกเตอร์อยู่บนกระดานทั้งหมด ห้าเวกเตอร์คือเวกเตอร์ A B C D และ E สีสันแตกต่างไปโอเคนะคะเราหาผลรวมของเวกเตอร์ A บวก E สิคะ A บวก E อ่า บวกกัน ทำยังไงขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง เขียนเวกเตอร์ตัวแรกให้ถูกต้อง ทันไหมเขียนเวกเตอร์ตัวแรกให้ถูกต้องมันมายังไงเอามันมาแบบนั้นโอเคไหมดูนะครูเขียนให้ โอเคป่ะ โอเคเขียนตัวแรกเสร็จ step ที่สอง step ที่สองว่าไง เอาหางเวกเตอร์ ตัวที่สองต่อหัวเวกเตอร์ตัวแรกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเอาหางของใคร เอาหางของ E สีเหลืองนี้ใช่ไหมมาต่อที่หัวเวกเตอร์สี A สีแดงนะได้ไหม ได้อ่ะลองดู แบบนี้ป่ะที่คิดไว้ จากนั้นขั้นที่สามหรือ step ที่สามทำไงคะลากเวกเตอร์รับโดยลากจากจุดเริ่มต้นคือหางเวกเตอร์ตัวแรกไปยังจุดสุดท้ายคือหัวของเวกเตอร์ ตัวสุดท้ายหัวลูกศรชนกันนั่นเองทันไหมทันโอเค เรียบร้อยแบบนี้ป่ะ แล้วก็เขียนกำกับไว้ด้วยสีแดงนี้คือ A บวก E เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ E ทันไหมคะ ยากไหมคะ อ่าพอจะเข้าใจขึ้นไหมลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งไม่เป็นไร A บวก B บวก C ล่ะคะ นึกออกยัง ขั้นแรก ลากเวกเตอร์ตัวแรกให้เรียบร้อยใช่ไหมอ่ะลากซะ มายัง มาแล้วขั้นที่สอง เอาหางเวกเตอร์ตัวที่สองต่อหัวเวกเตอร์ตัวแรกโอเค เอามาเนาะ B โอเคปะ จากนั้นขั้นที่สามทำไงคะ โอเคเรายังมีตัวที่ต้องบวกอีกเราก็เอาหางของตัว C มาต่อ B ใช่ไม่ใช่ นะคะโอเค แบบนี้ป่ะ จบยัง ไปที่เวกเตอร์รับแล้วยัง ยังไม่ลากเวกเตอร์รับเหรอ เตรียมลากเลยใช่ไหม step ที่สามเลยใช่ไหมเขียนผลลัพธ์แล้วเนาะโอเคผลลัพธ์สีแดงเลยนะแจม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 สีแดงลากจากไหน โอเคจุดเริ่มต้นไปทางจุดสุดท้ายทิศทางแล้วคะ ไปทางจุดสุดท้ายเสมอหรือหัวลูกศรชนกับเวกเตอร์ตัวสุดท้ายนั่นเองทันไหมคะ นึกออกไหมคิดเสร็จยัง คิดเสร็จยังเสร็จแล้วโอเคครูลากนะเวกเตอร์ลัพธ์นะ แบบที่คิดยัง โอเคแล้วก็เขียนกำกับไว้ด้วยว่านี่คือ เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C โอเค easy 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 มากๆเนาะโอเคต่อไปหาผลรวมของเวกเตอร์ A บวก B บวก D คิดอย่างไว เดี๋ยวครูรีบเฉลยเลยเสร็จยัง คิดเสร็จยังคิดเสร็จยังคิดเสร็จยัง คิด คิดในใจ เสร็จยัง โอเคครูเฉลยนะอย่างไว A มา B มา C มาเอาไม่ใช่ C ดิ D ใช่ไหม D เสร็จยังครบแล้วเวกเตอร์ลัพธ์ใช่ไหมโอเค เสร็จแล้วเขียนด้วยว่านี่คือ A บวก B บวก D ทันไหมฮะ โอเคยากไหม ไม่ยากโอเคนะโอเคต่อไปการบวกแบบที่สองวิธีที่สอง วิธีที่สองเป็นการบวกแบบสี่เหลี่ยมด้านขนาน เป็นการบวกแบบสี่เหลี่ยมด้านขนาน ยังไงอะ เรามีเวกเตอร์อยู่กี่เวกเตอร์คะดูบนกระดาน อ่าวิธีการนี้จะใช้ในกรณีที่มีเวกเตอร์อยู่สองเวกเตอร์คือเวกเตอร์ A กับ B นักเรียนเห็นไหม A กับ B เห็นไหมฮะ A อยู่ในแนว นอน B อยู่ในแนว ทะแยงเฉียงขึ้นไปเห็นไหมฮะสีดำนะ ทำมุมต่อกันเซตานะเห็นไหมทำมุมต่อกันเซตาดังภาพโอเค โอเควิธีการของเราก็คือวิธีที่สองนี้จะสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมาครอบนะคะในลักษณะ ของเวกเตอร์ของเราแบบนี้จะเป็นแบบหางต่อหางเห็นไหมฮะหางของเวกเตอร์ A กับหางของเวกเตอร์ B ชนกันอยู่ นะคะเราสามารถลากเวกเตอร์รับได้ถ้ามีสองเวกเตอร์หางชนกันโอเคโดยการโดยการ สร้างเส้นปะ นะคะโดยการสร้างเส้นปะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเห็นไหมเส้นปะ ตึ๊บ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  เส้นบนขนานกับ A เส้นข้างๆขนานกับ B เสร็จยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วสร้างเส้นปะเรียบร้อยแล้วตัดกันแล้วตรงจุดนี้ใช่ไหมจุดนี้คือจุดตัดกันของเส้นปะจากนั้นนักเรียนทำไง สีแดงลากเวกเตอร์รับเป็นเส้นทะแยงมุมออกจากหางที่ต่อกันตรงนั้นหางต่อหางตรงนั้นจุดที่หางต่อกันแล้วจะได้มุมออกมาเป็นมุมอัลฟาตามแนวระดับสีแดงนี้แหละ R นี่แหละคือเวกเตอร์รับแล้วมุมที่เกิดขึ้นตรงนี้คือผลลัพธ์มุมผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันไหมฮะ ทันไหมฮะเพราะฉะนั้นเวกเตอร์รับสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วก็ลากออกจากจุดที่หางเวกเตอร์ชนกันก็เสร็จ ง่ายปะ ง่ายปะ เออเราทำได้สองวิธีนะวิธีที่หนึ่งทำไง หางต่อหัววิธีที่สองสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ป่ะอ่าโอเคดูต่อนะคะแบบฝึกหัดของเรายังเหลือต้องทำอีกในช่วงหลังคืออะไรคะคำนวณใช่ไหมอ่าลองหาผลลัพธ์สิ เขาทำอะไรนะออกแรงที่รถใช่ไหม อ่าเดี๋ยวครูวาดรูปไว้ให้แล้วนักเรียนคิดผลลัพธ์นะเดี๋ยวเราจะไม่ได้มาดูว่าเดี๋ยวให้เพื่อนออกมาเฉลยดีกว่า เออให้เพื่อนออกมาเฉลยดีกว่าว่าผลลัพธ์เป็นไง คิดยังไง นะคะ ขอให้เพื่อนออกมาเขียนทิศทางของรถด้วยดีไหมอ่าวาดรูปด้วยและก็เฉลยวิธีทำด้วยเลย มีใครทำเสร็จแล้วไหมคะ มาเป็นอาสาสมัครให้ครูหน่อย หาแรงลัพธ์ให้ครูหน่อย เสร็จยังคะ เชิญครับลองดู ข้อสองครับ เอาโจทย์มาด้วยก็ได้จะได้จำได้ว่าโจทย์ไปทางไหนทิศยังไงวิธีทำของเราคืออะไร
รูปด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมเขียนในรูปเลย มีแรงที่รถเท่าไหร่ เขียนจากรถตรงกลางรถครับโอเค แล้วก็มีที่พื้นใช่ไหมแรงเสียดทานอยู่ที่พื้นครับผม เอาใหม่แรงเสียดทานอยู่ตรงนี้ ที่พื้นเลย โอเค ตรงข้ามแรงเสียดทานจะทิศตรงกันข้าม ที่พื้นที่ล้อที่ล้อต้องใส่ที่ล้อไม่ถูกตรงนั้น เออนั่นแหละ F ซ้าย F ขวาว่าไป แรงไปทางขวานะคะของเพื่อนเรา กับแรงไปทางซ้ายนะคะตรงข้ามกันลบกันปะ นะ โอเค เรียบร้อยเพื่อนๆได้แบบนี้ไหม แบบนี้นะคะโอเคขอบคุณมากเก่งมาก ทันไหมมีใครไม่เข้าใจ โอเคนะคะเรียบร้อยสรุปแล้ววันนี้เราเรียนอะไรไปบ้าง แรง ความหมายของแรง แรงคืออะไร
ตัวที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ หยุดนิ่ง
อ่า เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ เปลี่ยนขนาดได้ เปลี่ยนทิศได้ ใช่ไหม อ่ะ สุดท้ายอะไรที่เราเรียนไปอีก การบวกลบเวกเตอร์ กี่วิธีที่ครูสอน วิธีอะไรบ้าง หนึ่ง หางต่อหัว สาม step ใช่ไหมฮะ โอเค เวกเตอร์รับไปทางจุดสุดท้ายเสมอ และวิธีที่สองคือแบบ สี่เหลี่ยม ด้านขนาน แล้วก็ลากจากหางต่อหางไปยังเส้นทแยงมุมก็จะได้เวกเตอร์รับออกมา ซึ่งมีสูตรตามนั้น โอเคไหม กลับไปทบทวนด้วย โอเคไหมคะ เรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็สิ้นสุดแค่นี้นะ โอเค
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอเค ขอบคุณค่ะ